โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม rov กับผมนะคะ Channel อยู่ใครครับ
เมดน้อยออนทีวีค่ะ
วู้ฮู้วันนี้เราจะมาเล่น
มี
สามวี สาม นะครับ
เย้ เน็ต เน็ตอีโบ ตอนยัง
เอาชายเด็ดก็มา เห็นไหมเพื่อนกายชายเด็ด
อ๋อ เพื่อนเหรอ อืมโอเค
แบบไม่ได้เพื่อนโรงเรียนนะ เป็นพี่กายเลย
เพื่อน เพื่อนในเกม โอเค แล้วหมดแล้ว
อ่ะทำไมการอัปโหลดถูกปฏิเสธ เกมคุกกี้รัน ช่างมันช่างมันเดี๋ยวกลับไปดูอยู่
หนูไม่เห็นมี เป็นตัวไหนดีนะ เป็นตัวไหนดีนะ
นี่นี่เป็นตัวนี้ให้ดู
เป็นตัวไหนดีนะ เป็นตัวนี้ดีกว่า ไม่ได้เป็นนานแล้วคิดถึง แล้วชายดิล่ะ
เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปถึงตอนที่เข้าเกมเลยนะครับ โอเคครับขอ <laughs> ลืมเปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวมึงเข้า
ตีป้อมไงจะให้ตีไหม
ขอคลิปไม่มีแล้วนะ ตอนโดนปั๊มยิงนั่นนะตาย ลาก่อน
เป็นเพิ่มเลือดตีขาได้ไหม
เฮ้ยรอดรอดรอด
กูเหลือกระปิดเดียว
ฮะ
ตามยัง ปรับฐานเอาเลือดได้ใช่ไหมอันเนี้ย
ได้
ยอยอยอย
ยาลาลาในกาตุ๊ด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 
มองเหี่ยวเหี่ยวฉันแลเมื่อใส่เช่นดอกไม้เหี่ยวเฉาที่ไรมาเหมือนกับนกมีตายิงว่างลงหวังจะพบใคร
เหมือนไวโอเลตฝั่งมันจะฟาร์มนะครับ
เพื่อ
ตัวมะกดฮิวให้กายได้ไหม
อยู่ไหน
เนี่ยอยู่ป่าเนี่ย เพื่อนเลื่อนรถยัง เอ้ยมามากดตรงเพื่อนด้วย
กายมาเก็บมานี่
เอากด
หนึ่งสองสามเรียบร้อย
อ๋อแล้วเหรอ ถอย
ขวย Shit Shit ตาเดียว Oh my god เดี๋ยวไปเพิ่มได้ก่อนคลิป go
โอเคกลับมาแล้วครับผม
มันยังไม่จะไม่คำถามรออีกตอนแก้มันไป
มันพูดมันร้องมั่วนะครับตอนนี้
ลืม
ลืม
จะยังจะต้องว่าเลือกก็ดี
ว่าไว้
ตาย ตาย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 เย่เอา
เอาไปไปตีต่อตีต่อเอาตัวนี้
โอ้เร็ว
เร็วๆอ่ะไม่ทันแล้วแต่ฝนไม่ยอมมาสักทีเออเสียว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 
เออ ตาย
ผมนี่วิ่งกลับบ้านเลย
ตอนนี้นี้อยู่รุยทุกคนแห่งไปที่ มาซ้อนกันออกมา ซื้อของซื้อของโจโจ
โอ้ยที่มาเธอดีดียอตื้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 อ
เยอะเยอะ
ส่วนอะไรกันตัวกันตัวกันตัวตัวตัว
พอละ โอ๊ยกายเจ็บ
อนาคอนดารัด โอ้ยที่มาเธอดีดียอ มันนานเลย บับซัดหัวไป
บอกทั้งตัวเถอะ แม่งเอ้ย
อู้ใครได้มา
กายอะไร
<laughs> เอาเลยอีกตัวอีกตัวตัว
เด
ดีใจไหม
ดีใจ
แต่ก็ตาย
แต่ก็ตาย แต่ก็ถึงวันความพยายามอย่างหนึ่งของเรา
เอาไงล่ะครับรออะไร สุดท้ายก็ตายไม่น่าบู๊เลย
เราไปซื้อก่อหินสักพักก็ได้
โอ้ยที่มาเธอดีดีดียาตึ๊ดตึ๊ด
เยอะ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 
ยา มาแล้วครับเกิดใหม่แล้ว วิ่งวิ่งวิ่งฉันคือ The Flash นะครับฉันคือ The Flash นะครับ
ใครทำป้อมฉันพังแกตายแน่ตายแน่แกตายแน่เดสมอลเล่แน่แกเดสมอลเล่แน่ฉันจะตามแกไปชั่วนิรันดร์
จริงไหม
เออบอกแล้วใช่ตะตามมันจนตายไอหัวเขียว โอ้ตามตาย
โอ้
สงสัยปล่อยดราก้อนบอลจนตาย
โอเคกลับมาแล้ว
เอาคลิปก่อนแล้วกันนะคะ จะได้ลดความยาว
บ๊อบ โอเคปั๊มพังแล้ว
โอเคค่ะเรียบร้อย ตอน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 
ส่งก็จะพูดว่าตื้อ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 ใช่ไหม
แล้ว หนุ่มหัวล้านดราก้อนบอลล่ะไปฆ่ามันไหม
แล้วแต่
หนุ่มหัวล้านดราก้อนบอล เราจะเรียกฉายาเขาว่า
ไอหัวล้าน
หัวล้านดราก้อนบอลเพราะว่าเมื่อกี้ปล่อยดราก้อนบอลวงแหวนตาย <laughs> จนตายปล่อยวงแหวนดราก้อนบอลจนตาย
ตอนนี้แกตีอย่างแรงมั้ง แต่ก็ยังไม่แรงมากเท่าไหร่ แกตีทีเดียวเลือดพุ่ง โอ้ตีบอส
จัดการมัน เย่ เย่แย่งสิ่งฉันเพื่อนกายเร็วจริงๆเพื่อนกายเร็วจริงๆเมื่อกี้เกือบแย่งแล้ว
บ๊อบ มาดิตีป้อมดิ
ขอกลับก่อนเออ
ตีป้อมก่อนต้น เออต้นกลับไปเลย
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กลับไปเลยป้อมจะแตกแล้ว เพื่ออะไรมาทำไม
ขอกลับก่อนแล้วกันนะคะให้ตัดคลิปตอนกลับมาตรงนี้อีกรอบนึงแล้วกันนะคะ
ไป ไม่มันมีฮิวสองอันอยู่ไม่ใช่นะ
อีกรอบนึงกันนะคะ
เนี่ยดราก้อนบอล
ดราก้อนบอลหัวล้านหัวล้านดราก้อนบอล ปล่อยดราก้อนบอลจนตาย แล้ว
อ้อทูเบ
ถอยถอย ถอยมันไม่ได้ โอเค
บ๊อบ โอเค
กลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวก็
วิ่ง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 
เอาแม่
ตอนนี้แสบตามากไม่รู้เป็นอะไรเพราะโดนพัดลมด้วยแหละ
อุ๊ย นักปล่อยดราก้อนบอลอีกแล้ว
หัวร้านใช่ไหม
ใช่หัวร้านดราก้อนบอลเราตั้งฉายานี้เขา แม่งดึงไม่ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้อยฉันดึงแกเหอะอีก
น้ำตา ตอนนี้ผมน้ำตาข้างซ้ายไหลแล้ว
หัวหัว
อย่ามันโดนแล้วเนี่ยพัดลม
หัวร้านดราก้อนบอล อะไรคีป้าตายเถอะ
โอ้ยที่มันเรดิโอตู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 
หัวร้านดราก้อนบอลหัวร้านดราก้อนบอลยังยังยังมีชีวิตรอดอยู่
มันตายยัง
ปล่อยปล่อยพอยังหัวร้านดราก้อนบอล
ตอนนี้ผมเป็นเดอะแฟตแล้วนะครับ ปา
โอ้ยจะตายจะตายจะตายหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนช่วยด้วยไกลไกลเออเออ
น บุ ทุบหัวไปครั้งหนึ่ง
กลับไป ตอนนี้สปีดโบ๊ทอยู่ กายฆ่ากี่ตัวแล้ว อาจจะ
ตีตีตี
เพื่อนกายได้ฆ่าได้แค่ตัวเดียวเอาชนะเฉยเลย ยินดีด้วย
เล่นอีกสักครั้งไหม
ก็ได้
โอเคขอเล่นอีกสักครั้งขอตัดคลิปไปอีกครั้งโอเคครับมาแล้วนะครับ
ขอตัดคลิปไป
ก็เราเจอตัวโหดมากดู ดูฝั่งนั้นนะครับซื้อแต่เลือดกันทั้งสามตัวเลย ผมนี่
โอ้โห
งงเด้งงเด้เลยมันเข้ามาได้ยังไงล่ะ อู้ฮุกอะไรตัวฝนมาดีเอ้าไม่มากันนะ ตะกี้มันโดนป้อมตีไปครั้งหนึ่งเอาดิเอาดิ นะอ๋อห่าเนี่ย
มันจะดึงไหมเนี่ยหนีอีกไอ้เวร
มันดึงไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ลองตีคีไปเลย
ไอ้เป็ดนี่ตัวกระปึ้งนึง เดี๋ยวมันก็แปลงร่างเป็นดราก้อนบอล
แต่ตอนมันอันติปุ๊บไอ้ห่า
แปลงร่างเป็นดราก้อนบอล ตายเถอะตายเถอะไอ้เป็ดเพิ่มเลือดนะคะรออะไร ไอตัวนั้นจะตายอ่ะเออหนีอ่ะจะตายเออ
โดนฆ่าเหรอ เกือบตายแล้ว
ขอนี้กันเอ๊ะ เลือดเหลือกระปึ้งนึง
นั่นไง
เดทละเพื่อนกลับมาก่อน
ขอโทษด้วยครับขอตัดคลิปไปตอนนั้นเลยนะครับโอเคครับมาแล้ว
ถอยก่อน
ฉันคือ The Flash นะครับ อืม อืมอืม
โอเคค่ะ
อืมอืม
กำลังมาเพื่อนเรากำลังมาแล้วนะ
บ๊อบ
เอานาทีละ สู้ตายแบบควายควาย
เป็นลูกผู้ชายมามาสิโอ้ดูเพื่อนเวลสี่แล้วเวลสาม แต่ยังไม่ถึงสามเลยด้วยนะ
สู้ตายแบบควายควาย
ใครเข้าไปนั่นน่ะ
โอ้
นั่นน่ะมาควายจริงแล้วน่ะ
วันนี้กันค่ะ
ว่าเป็นควายจริงเลยนะ
เอือ
ลาก่อน
ตายตาย
เพื่อนอย่าไปตาย
รู้ไหม ตอนแรกที่หนูเห็นเนี่ย โคตรน่ากลัวแต่พอจะเล่น
โคตรตูด
เต้เต้เต้
<laughs>
เต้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 
มึงไปฟัดไปเลยครับ
ขอตัดคลิปตอนจะสู้เลยแล้วกันนะคะ
มาแดนตีแล้วครับโอ้โหตอนนี้ ตอนกี่นาทีแล้ว
สิบกว่านาที เชียร์จะฟ้าคือจะมา
โอ้โหมาแล้วเทพจักแข่ง
คำรามเสียงลมคำราม เย่
นี่ทุบ
ตายตายหนูตายหนูขอยอมแพ้
ตีหัวแม่งเลย
ขอยอมแพ้
เจ็บที่ต้องรู้
กลุ่ม
ว่าเธอนั้นต้องไป
กลุ่มเราไม่มีใครฮิวเลยแต่กลุ่มมันฮิวทั้งทีม
แต่เจ็บที่ตรงไหน ร้องไม่เป็นแล้ว แต่เจ็บที่ต้องรู
สปีดโบ๊ทแล้วค่ะ
้ แม่ตบด้วยทัดไข่ ถ้าเจอแบบนี้ผมขอตัดคลิปนะ ส่วนใช้อันติให้เป็นดี
อันตีไหน
ก็อันติตัวนั้นอ่ะ
นี่เหรอ
เออ ตอนเลือดจะหมดเขาให้ใช้มันจะได้เพิ่มได้
อ๋อ
แล้วก็จะวิ่งไวขึ้นด้วย เสียวจังเลยพวกนี้โอ้ โอ้แรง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 
ยอมแพ้ได้ไหม ไม่เอาแล้วไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
กลัวเสียว
อือทุบหัวสักครั้ง โดนซ้ำหัวอีกนั่น
แมงแมงแมงดองเออ
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ใกล้ตายแล้วปลาหมึกหัวล้าน
เออ
ปุ้งยิงเออ ปลาหมึกใกล้ตายแล้วอะ ขอตัดคลิปไปตอนนั้นแล้วก็โอเคครับ ลืมบอกไปว่า
สงสัยเราคงจะแพ้
ลืมบอกไปว่าเดี๋ยวจะ ตัดไปถึงตอนที่ฝั่งนู้นจะแพ้หรือฝั่งนี้จะแพ้นะครับเพราะว่ามันจะ หมดแล้ว
ใช่ค่ะขอตัดคลิปไปถึงช่วงนั้นเลยแล้ว
เวลาจะถึงสิบห้านาที โอเคนะครับตอนนี้ก็ต้องยอมแพ้ไปแล้ว
กดไม่ได้
เพราะว่าสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ
สำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะคะโคตรยาก
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งใต้นี้ใต้นี้ด้วยนะครับ
เย้เย้เย้
บ๊ายบาย